สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะยูก็จะมา เออบอกเล่าถึงนิสัยแล้วก็เวลาคนวันศุกร์มีความรักนี่เขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ฟังไว้เพื่ออความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ ฟังด้วยแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ นิสัยของคนเกิดวันนี้เนี่ยออกแนวพ่อบ้านใจกล้าค่ะไม่เถียงหรอกนะ แต่อย่าให้โกรธ <laughs> เป็นคนช่างมโน ชอบเพ้อ เงียบๆนะคะ เป็นตุเป็นตะอยู่คนเดียว แล้วก็คนเกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะ เอาใจใส่แฟนมากๆนะคะ ต้องการให้แฟนเอาใจใส่ตัวเองเหมือนกันนะ ถ้าเจอคนที่ทำให้คนเกิดวันศุกร์รู้สึกรัก ทั้งแฟน รักทั้งตัวเองเนี่ย หรือชอบตัวเองตอนอยู่กับแฟนนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบเพอร์เฟกต์มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เวลาเขามีความรักเนี่ย คนเกิดวันศุกร์เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครชอบเอ่อคนที่สายเปย์นะคะ ต้องยกให้วันศุกร์นะคะ มาทางนี้เลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์บอกได้เลยว่าเปย์เก่งมาก ชอบหาอะไรทำนะคะ ชวนแฟนทำนู่นทำนี่อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีไม่มีทางเบื่อแน่นอนนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนาะ แล้วก็มักจะเจอคนที่แตกต่างกัน ก็คืออายุเชื้อชาติศาสนาฐานะ แล้วก็บลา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 แต่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ ถ้าพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันก็โอเคค่ะ คบกันได้ยาวๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็น คนวันศุกร์เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ายกระดับความคลั่งรักเนี่ย ต้องให้คะแนน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดเต็มร้อยนะ นี่แหละค่ะ เป็น เรื่องบันเทิงบันเทิงเนาะสำหรับคนที่ เกิดวันศุกร์นะ นิสัยและก็ความรักของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนจะตรงหรือไม่ตรงนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้คนวันศุกร์นั้นจงมีแต่ความสมหวังในความรักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ